สวัสดีครับ FC เสือหาญอีสานใต้ที่น่ารักทุกท่าน วันนี้มีเมนูใหม่ครับ ได้หนูมา2ตัว ทำหนูครับทำหนู เชฟเรากำลังหาเครื่องมืออยู่ข้างในนะครับ เราจะ อ่อมหนูผัด หนู ไม่ได้ไปใช้หรอกครับอยู่บ้านครับ นี่ครับพี่น้อง หนูนา2ตัวครับ สับก่อนสับก่อน แซ่บๆเด้อพี่น้องแซ่บๆมานี่ แซ่บๆแซ่บๆ หนูมันมากครับหนู ปอดไม่เอา ตับเอา แซ่บๆเด้อพี่น้อง มาเด้อมากินน้ำกันเด้อ FC เด้อ อยู่ใกล้เด้อมาเด้อพี่น้อง
แต่แสบนะฟังเสียงสับ
กินบ่เหมือดดอกหนูเฮ้ย
ตัวใหญ่มาก เอา
อย่างนอกข้างนอก
เสียงพอขั้ว
ครับตัวใหญ่แห้ง เดี๋ยวสับเสร็จเราไปเจอกันในวิธีการผัดครับ วันนี้จะทำให้ดูครับ เสร็จแล้วครับพี่น้อง สับเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนผัดครับนี่ครับ วัตถุดิบ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนผัดครับ ครับ ตอนนี้เชฟกระทะร้อนก็ได้เตรียมตัวแล้วนะครับ เตรียมตัวที่จะผัดหนูคั่วหนูแบบบ้านๆ อีสานใต้นะครับ นี่วัตถุดิบ ใบผงชูรส หนู มะเขืออย่างมะเขือพวงพริกสด วัตถุดิบพวกนี้เราเก็บมาจากหลังบ้านข้างๆบ้านเนี่ยนะครับ ไม่ต้องไปหานะครับหนูกระดักเอานะครับ ชายห้วยมีเยอะแยะ ครับใส่น้ำมันหมูลงไปแล้วน้ำมันพืช นั่นเป็นไงกระทะร่อนแล้วครับเชฟกระทะร่อน ยังไงโอ้คัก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 
เดี๋ยวผัดเสร็จจะโยนกระทะทิ้งเลย
พริกแกงลงไป พริกแกงเราตำเองนะครับ เอาวางไว้เดี๋ยวมันสิตกแตก ไงครับ พริกแกงผัดน้ำมันให้หอม เชฟกระทะ เหล็ก นะครับ นั่นขออีกขออีก เขาเห็ดอหย่างพิธีอหย่างเขาเรียกอหย่างคั่วหนูนาบอกหรือผัดหนูนา
อันนี้ผัดหนูนาครับ สูตรนี้คิดเอง
ไป
ผัดหนูนาคั่วหนูนาผัดหนูนาสูตรผีบอกบ่
นี่สูตรคนบอก
ว้าเตาแก๊สเจ้ากระดันไปจนสุดขั้วหัวใจเลยเนาะ เป็นไงครับ
มีอะไรบ้าง
ไฟมันแห้งไว้
ส่วนผสม
ไฟมันแรงติดกระทะ
เอา
พริกแกงเราตำเองนะครับอร่อย นี่วัตถุดิบของเราหนูนากินบ่เมิดดอกหลายวันนี้หนึ่งตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งไว้ทำมาหลัง
ตัวเดียวก็เลยเป็นเยอะ เอาเบาเกินแก๊สน่ะ
แล้วก็ใส่หนูไปแล้วครับตัวเนี้ย
ใส่หนูไปแล้วเหรอ
ใส่ไปแล้วครับ
หนูนี่ในกระทะเป็นไงหนู ดูในกระทะเลยครับใกล้ๆ
หนูนะครับไม่ใช่อีหนู
เป็นไงคั่วกับพริกแกง
หนูตัวนี้ราคาไม่แพงครับ
น่ากิน หนูนี่เราไปดักมันมาเองนะครับดักเองนะครับ
นี่มันสุกช้าครับใส่เข้าไปเลย
มะเขือพวงพริกสด นี่เด้อน้ำเจ้า ถ้าจะใส่
ใส่น้ำในครกครับ
น้ำล้างครกเขาบอกว่าอาหารจะอร่อยรสเลิศ ต้องมีน้ำล้างครกเทลงไป เสน่ห์ปลายจวักของพ่อครัว
พ่อครัวลงจากเครื่องมา
นะครับ ลงจากหลังคามา <laughs> ลงจากเครื่องมา
โดดลงมาจากหลังคา
ครอบครัวลงจากหลังคามา ครับเป็นไง กลิ่นสีสัน เดี๋ยวปล่อยทิ้งไว้สักพักให้มันเดือดแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับ เดือดแล้วครับพี่น้อง FC ต่อไปก็จะเป็นการใส่ผักนะครับ
ตอนสุดท้ายครับตอนนี้
ใส่ผักลงไปใบยี่หร่าใบผงชูรส คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ รสชาติไม่ต้องบอกเลยว่า เยี่ยมมากๆ
สูตรดึงหนูออกครับสูตรนี้
เชฟการันตี ผัดหนูเสร็จเราก็นึ่งข้าวเหนียวอยู่นะครับข้าวเหนียวเราก็นึ่งนะครับ
ร้อน
แม่ไม่เอาฝาหม้อปิดหรอก
แบบ
ข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆข้าวใหม่ แม่ส่งมาให้นะครับ นี่ก็ขั่วหนูนา
เตรียมของตำส้ม
เขาถ่าดูเด้อแบบนี้
ปิดแก๊สครับทีนี้
เรียบร้อยเป็นอันเสร็จพิธี
เรียบร้อย
ครับเยี่ยม สีสันน่ากินมากครับพี่น้อง มาเด้อ FC เด้ออยู่ใกล้ๆมาเด้อขั่วหนูนานะคือ
อย่าทำงานเยอะนะครับอย่าทำงานเยอะตายไปเอาเงินไปไม่ได้
ยังทันอยู่เลย อย่าทำงานเยอะเอาว่าตายไปเอาเงินไปบ่ได้ดิ
ทำให้เมียใช้กับผัวน้อยไม่ได้นะครับ
มา ออกจากบ้านก็บ่ได้ดอกโควิดหากินตามไรตามหน้านี่ละ
เรียบร้อย โอ๊ย
นึ่งข้าวเหนียวกำลังนึ่งครับรอสักครู่
สูตรไม่ต้องปรุง
อันนี้ยัง
ไอ้ไก่ป๊อป
อ๋อไก่ป๊อก นี่ครับแม่กุหลาบกำลังจะตำบักฮงนะครับ กำลังจะตำบักฮง นี่ครับวัตถุดิบอันนี้ใบ อหย่างเขาเอิญใบเชื้อพู
ใบเชือกผู
ไผ่เลิศบ้านตาเฮ้านะอีสานใต้ใบอีเลิศ นี่ครับใส่พริกสดป่ะ ครกเราน้อยพวดซื้อครกใหม่อยู่ เรียบร้อยขวดหนูนา
ส่วนเวลาทำส้มตำ
ต่อไปแม่กุหลาบจะตำส้มตำเด้อพี่น้อง
นึ่งข้าวเหนียว
มา แม่กุหลาบก็จะตำส้มมะละกอ ตำบักฮุงเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ตำพริก ปลาร้า
ปลาร้า น้ำปลาร้านะครับน้ำปลาร้า
ปลาแดกนัว
เทลงไปปลาแดกนัว1 2 3ช้อนเด้อพี่น้อง ตำพริกให้แหลกใส่ปลาร้าลงไป อย่าง
น้ำตาล
น้ำตาลเล็กน้อยโอ้ โหบอแอนได้
น้ำตาล
น้ำตาลน้ำตาล
ผงนัว
ผงนัวเด้อพี่น้องจักหน่อยใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยก็แซ่บน้อย ข้าวเหนียวก็สิสุกผัดหนูก็เรียบร้อยตำบักฮุงทาเลยวันนี้ นี่ครับมะนาว
มะนาว
เอ้ยมะนาว น้ำดีแถว
น้ำมะนาวเล็กแต่แจ๋วเลย มะเขือเทศไม่มีพี่น้องแต่ว่า
ซิมแล้วบ่
ไหน
ซิมมังดู
เอาไหนวะ
ลืมซิม
เสร็จสับ
ขวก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  ว่าให้เข้ากันครับพี่น้อง จวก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 บักฮุงไซบ่นี่ มะละกอขูดไว้เรียบร้อย มะละกอหลังบ้านนะครับ นี่ครับ ครกมันน้อย เดี๋ยวไว้จะซื้อครกใหญ่ๆ ทีมงานเราเยอะครับครกมันเล็กไปหน่อย ตำแบบนี้ตำให้เข้ากัน
พริกแดงเรา หมดนะเราเอาพริกเขียวหมดละ
พริกแดงหมดเก็บพริกเขียวข้างบ้านเนี่ยครับ ออกไปไหนไม่ได้ออกไปลำบากมากเลยภาคนี้ช่วงนี้ อ้าวชิม ชิมเลยชิมเลย แซ่บก็ยกนิ้วเด้อพี่น้อง ขาดอีหยังล่ะแมนบอ
เป๊ะเวอร์
แซ่บครับแม่กุหลาบการันตีว่าแซ่บพี่น้อง
เป๊ะเวอร์ พอละ
โอเค จบใส่จาน ครับ
จานมาทีนี้
ไม่เชื่อต้องชิม
ชิมดิ พอแล้วไม่ต้องนี่เลยอ่ะ เรามีสูตรของเราเนาะ
พอดีครับพี่น้อง รสชาติใช้ได้เลย ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่แม่กุหลาบนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับช่องเสือหาญอีสานใต้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ